Honda City ปี 2026 ยังคงเสริมความแข็งแกร่งในฐานะหนึ่งในรถซีดานที่เชื่อถือได้และอเนกประสงค์ที่สุดในเซกเมนต์ ด้วยการผสมผสานระหว่างความใช้งานจริง การออกแบบที่ทันสมัยและการอัปเกรดด้านเทคโนโลยีตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาซิตี้เป็นตัวเลือกยอดนิยมในตลาดที่ซีดานขนาดกระทัดรัดครองความนิยม ด้วยสมดุลระหว่างความประหยัดและความสะดวกสบาย รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียงนี้ไว้พร้อมเพิ่มฟีเจอร์และการปรับปรุงใหม่ที่ทำให้โดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ภายนอกได้รับการปรับโฉมด้วยภาษาการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดที่คมชัดขึ้น และเส้นสายที่ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ รายละเอียดโครเมียมบางส่วนและเส้นนูนด้านข้างที่ชัดเจนช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราทำให้รถยังคงรูปลักษณ์ร่วมสมัยโดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แฟนๆคุ้นเคย สัดส่วนตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารสูงสุด ขณะเดียวกันก็ยังคงความคล่องตัวสำหรับการขับขี่ในเมือง ฐานล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อยในรุ่นนี้ช่วยเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารด้านหลัง ขณะที่ความสูงใต้ท้องรถยังคงเหมาะสมทั้งสำหรับถนนในเมืองและถนนที่ขรุขระเล็กน้อย ดีไซน์ด้านหลังมาพร้อมชุดไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เพรียวบางให้ภาพลักษณ์หรูหราบนท้องถนนล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้เหมาะกับแต่ละรุ่นย่อย ตั้งแต่แนวหรูหราไปจนถึงแนวสปอร์ต ภายในห้องโดยสารของ Honda City ปี 2026 ได้รับการยกระดับทั้งวัสดุและการจัดวาง พื้นผิวสัมผัสนุ่มการออกแบบที่ใส่ใจต่อผู้ขับและคอนโซลที่เน้นความสะดวกสบายช่วยเพิ่มประสบการณ์การใช้งาน แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ราบรื่น รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay มาเป็นมาตรฐานความเชื่อมต่อถือเป็นจุดเด่น โดยมีช่อง USB-C หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สายและบลูทูธที่เสถียรมากขึ้นระบบเสียงได้รับการปรับจูนใหม่ให้ชัดเจนและฟังเพลินในทุกการเดินทาง รุ่นท็อปมาพร้อมเบาะหนังแท้ระดับพรีเมียม ไฟสร้างบรรยากาศและเบาะนั่งระบายอากาศที่ให้ความหรูหราใกล้เคียงรถซีดานระดับสูงกว่า พื้นที่ห้องโดยสารยังคงเป็นจุดแข็งของ Honda City โดยรุ่นใหม่นี้ยิ่งปรับให้ลงตัวมากขึ้น ผู้โดยสารด้านหลังได้พื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขึ้นจากการออกแบบเบาะและรูปทรงห้องโดยสารที่ชาญฉลาด พื้นห้องโดยสารแบบเรียบช่วยเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารเบาะกลาง และช่องแอร์ด้านหลังช่วยรักษาความเย็นแม้ในสภาพอากาศร้อน ความจุที่เก็บสัมภาระยังคงกว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือใช้งานประจำวัน พร้อมฟังก์ชันพับเบาะหลังเพื่อรองรับสัมภาระขนาดใหญ่ ใต้ฝากระโปรง Honda City 2026 มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์แต่ละตลาด เครื่องยนต์เบนซินมาตรฐานยังคงโดดเด่นด้านความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งในเมืองและทางไกล หลายภูมิภาคยังได้รุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า เน้นประหยัดน้ำมันโดยไม่เสียอรรถรสในการขับ ระบบไฮบริดทำงานราบรื่นระหว่างพลังงานไฟฟ้าและเบนซิน ลดการปล่อยมลพิษและการสิ้นเปลืองน้ำมัน ตัวเลือกเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดาสำหรับสายขับสนุก และเกียร์อัตโนมัติ CVT สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและประสิทธิภาพ ความนิ่งของเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุง ลดแรงสั่นสะเทือนและทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น สมรรถนะการขับขี่ยังคงเป็นจุดเด่น ด้วยพวงมาลัยที่แม่นยำระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งอย่างลงตัว และการควบคุมที่มั่นใจซิตี้ยังคงความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง และในรุ่น 2026 ได้เพิ่มความนุ่มนวลของช่วงล่าง การซับแรงสะเทือนจากถนนทำได้ดีขึ้น ความมั่นคงที่ความเร็วสูงดีขึ้นจากโครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้น ด้านความปลอดภัยได้รับการใส่ใจมากขึ้น พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศา อุปกรณ์มาตรฐานยังมีถุงลมหลายตำแหน่ง ระบบ ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบป้องกันลื่นไถล แพ็กเกจเทคโนโลยีได้รับการอัปเดตให้ทันสมัยตามความคาดหวัง หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็ว อัตราสิ้นเปลืองการนำทางและระบบช่วยเหลือผู้ขับระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ระบบปรับอากาศอัจฉริยะสามารถปรับทิศทางลมตามจำนวนผู้โดยสาร วัสดุเก็บเสียงใหม่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น รุ่นไฮบริดยังมาพร้อมระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับ ซึ่งช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง และทำให้การขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแตกต่างกันตามรุ่น เครื่องยนต์เบนซินให้ประสิทธิภาพที่ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ขณะที่รุ่นไฮบริดให้ความคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้รถ การปล่อยมลพิษสอดคล้องกับมาตรฐานล่าสุด ทำให้ซิตี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และพร้อมรับการควบคุมที่เข้มงวดขึ้นในอนาคต โดยรวมแล้ว Honda City 2026 ยังคงสร้างจากรากฐานที่แข็งแกร่งและพัฒนาตามความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป รักษาชื่อเสียงด้านความทนทานการดูแลรักษาง่ายและมูลค่าขายต่อที่ดีพร้อมยกระดับด้วยฟีเจอร์หรูหรา ความปลอดภัยสมัยใหม่และระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่ผสมผสานสไตล์ ความใช้งานจริง และเทคโนโลยีโดยไม่ต้องจ่ายในระดับรถหรูซิตี้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าเชื่อถือที่สุด ไม่ว่าจะใช้สำหรับครอบครัวการเดินทางไปทำงานหรือทริปไกลๆ ก็สามารถมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจและเหนือระดับได้ ติดตามรีวิวสเปคและอัปเดตข่าวสารยานยนต์เพิ่มเติมได้ที่ JDM AUTOS ซึ่งเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดและเทรนด์ในวงการยานยนต์